ไปดูผลของนักเรียนของเรากันบ้างนะคะ ซึ่งได้มีการมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาเต็มร้อยค่ะ ด้านรองผู้ว่าภูเก็ตนะคะ ก็ได้มอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่มีผลการสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานที่ได้คะแนน หนึ่งร้อย เต็มค่ะ นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือว่าที่เราเรียกกันว่า โอเน็ต เนี่ยนะคะ ที่ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ได้กำหนดการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ประจำปี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยในส่วนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ตค่ะ มีจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าสอบจำนวน สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด คน จากโรงเรียนจำนวน แปดสิบเจ็ด โรง ทำการสอบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันประกาศผลสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานก็พบว่ามีนักเรียนที่ทำคะแนนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษและเฉพาะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์รวมจำนวน เก้าสิบแปด คนจาก สิบหก โรง
ส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าสอบจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนจาก สามสิบห้า โรง ทำการสอบเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประกาศผลสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน พบว่ามีนักเรียนที่ทำคะแนนได้คะแนนเต็มร้อยคะแนน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษจำนวน ยี่สิบสี่ คนจาก สี่ โรง ทั้งนี้ช่วงก่อนการมอบเกียรติบัตร นายอานุภาพรอดขวัญยอดระบำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้เปิดได้เดินทางนะคะมาให้โอวาทพร้อมให้กำลังใจแก่นักเรียน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากคณะครูอาจารย์นักเรียน และผู้ปกครองเข้าร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรด้วยค่ะ